กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนโดนลูกหลง
ก็พูดมันดีๆหน่อยไม่ได้ไงวะ
อ้าวเฮ้ยนั่นเนียนหัวเองอะไปโดนอะไรมาวะโนเป็นลูกมะกรูดเชียว
ก็เมื่อกี้นี้นะสิ
<laughs> เออ
ฉันเดินอยู่บนริมฟุตบาทข้างๆแถวบ้านน่ะ
เออเออ
พอดีมีสองผัวเมียเขาทะเลาะกันเสียงดังมากๆไอ้เราก็รีบเดินหนีไม่ทันเขาปารองเท้าใส่กันปรากฏว่ามันหล่นลงมาตรงหัวฉันพอดีเลยเจ็บก็เจ็บอายก็อายเลยรีบเดินมาบ้านลุงอ้วนนี่แหละ
อะ โอ้ย โอ้ เออแล้วจะสงสารดีไหมเนี่ยคนอะไรจะด้วงซวยกันขนาดนี้นะ <laughs> เออว่าแต่แน่ใจอะนะว่ามันเป็นแค่รองเท้าอ่ะหัวบวมขนาดเนี้ยฉันว่าไม่น่าจะใช่ละมั้ง
ก็รองเท้าคอมแบทนะสิชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นน่ะเขาก็ตกใจกันหมดเลย
<laughs> อุ้ย โอ้โห
วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยโคตรละเซ็งเลยหัวก็โนจะไปเรียกเก็บเงินเขาได้บ้างไหมเนี่ย
เออนั่นสิฉันน่ะก็อยากรู้
ได้แน่นอนค่ะ สามารถเรียกค่าเสียหายและค่ารักษาพยาบาลจากคู่กรณีได้ เนื่องจากคู่กรณีที่อยู่บ้าน หมู่บ้าน อาคาร ที่เป็นโรงเรือน ได้ทิ้งขว้างของไปตกลงโดนคน หรือเข้าของผู้อื่นเสียหาย หรือกรณีของน้าเนียน ใครที่ขว้างรองเท้าโดนหัวของคนอื่น ก็ต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้น ในฐานกระทำละเมิดนะคะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้